เลี้ยงเอ้ย เลี้ยงหน่อยเอ้ย แม่พาออกมาแต่เช้าเลยวันนี้นะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
พาออกมาแต่เช้า
พักตอนเช้า
เลย สบายดีป่ะลุง สบายดี
ๆขึ้น
มาหาเบิ่งหยังลูก
นี่เบิ่งนี่
เออเบิ่งกุ้งบ่แม่ใส่ชุดไทย หาเบิ่งกุ้งบ่เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูคนที่หอดสามเดือนเนี่ยได้ คนไหนที่หอดสามเดือนแล้วเหลืออีก สิบ
ไอ้เกย
มื้อบ่
หันหน่อย หันว่าเอ้ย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  เป็นสนใจแดงๆพี่นะ
อืม อยู่ใน
เอ้ ยไอ้เก
อยู่ในก็อยู่อยู่แต่ว่าแม่ปิดไฟไว้
ย
มันจะแจ้ง เฮ้ย กินยังกันนะ น้องแพรนะ อืมเอ๊ะ เอ๊ะมาทำบางอย่างอีกนะเออ เออปุ่งบ่ เอ้ยเอ้ย
ลูกสร้างแล้ว ผู้หญิง หน้าตาเจ้า เจ้าแวะอยู่
อาจารย์เออ
นายขึ้นมาเล่นน้ำน้องพี่ไว้
ไปดู ยังกินหรือยังอยู่ กินขนมบ่
ขึ้นมาเล่นน้ำน้องพี่ไว้ มา
กินขนม แม่มาหาอีซี่อยู่ด้วยเนาะ
นี่แม่งสร้าง
เออนี่เขาก็มาเอาแล้ว
อืมงัวพี่น้องเว้ยลายอะไร โอ้
ยี่นี่เด้อเด้อเอ้ยยิ้ม
เขากำลังขึ้นอาย
เด้อ ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ เด้อเพลงแก้วบ่มีปลาลูกเอ้ย แก้วก็บ่มี เออ เห็นหน้าดิ
เอ๊ะ
เป็นสาวมา
ไอ้กุยกุยเออเออ ไอ้เขียวมี เองหน่อยเองหน่อย แก้วไม่มี
ลุงเพิ่นแล้วเพิ่นมันมัดปลาไว้ ปลาลุงว่าแม่น้ำฝากฟัดแก้มแน่ แม่น้ำเอ้ยนี่ นี่แน่ นี่ ยังเด้ ยังขนาดเด้อันนี้แน่ อันนี้แน่ อันนี้แน่ ฝากหอมเพื่อปลาลุง อันนี้จูบนี้เพื่อป้าลุง อันจูบนี้เพื่อป้าลุง เนอะฮะ ก็จุ๊บเลย นี่นี่ เดิน เดินเข้าหอมแก้มเลย เดินเข้าหอมแก้มแต่เช้าเลยแก้มเจ้านี่เป็นตะซัง เป็นตะยิกเป็นตะตี เป็นตะฟัด
อ่ะดูดูดิปิ๊กปิ๊กเดี๋ยวดู
นี่นะฮะ
แอป
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก เออไงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก อ่ะอ่ะปิ๊กปิ๊กปิ๊ก เอ้ยก็ดีใจ ยังก็ดีใจอ่ะปิ๊กปิ๊กปิ๊กปากอึ่งหน่อยเอ้ย อึ่งหน่อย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 ฝากหอมแก้มหน่อย ภายในเนาะฝาก ส่งรายชื่อมาพี่น้องสิฝากสิหอมให้ ชื่อป้ายังแน่ เอ้
อะเกย
ยหอมเพื่อป้าแพ้นะ อ่าหอมเพื่อป้าผึ่งแน่เออหอมเพื่อป้าลุงแน่อันนี้ เอาขังเดียว เออ เดี๋ยวมา เอ้ยหัวไม่ให้
บ่ได้ขี้องเด้อพี่น้องเอ้ย อารมณ์ดีถ้าได้กินนมอิ่มเออแล้ว
อืม อารมณ์เสียเมื่อผมหิวนม
ถ้าหิวนมแล้วไผจะยั่วก็ไม่ได้ <laughs> โอ้หิวหิวหนักหน่วงอ้ายว่ายแล้วหิว
แขนมันใหญ่แล้วผม
แค่นี้เนาะ
อุยลุยอุยลุยอุยลุย เอ๊ะ
ขาขาดูขาหน่อย เออขาก็ได้
อุยลุยอุยลุยอุยลุยไอ้แพ้พอขึ้นมาเดี๋ยวน้ำหนักว่า
เป็ดขึ้นมาบาดไหลมัน เห็นมันเออ โอ้ทางนี้ มามแต่เศร้าขนาดโอ้ยแนวหมัก
อ่ะใช่ไหมน้องสบายดีป่ะลูกเห็นอะไร
นั่งลงนั่งลง
สบายดีเห็นอะไร
สบายดี
ใช่ไหมเห็นเป็นได้
เฮ้ย โอ้โห แซ่บป่ะ แซ่บ ลูกสร้างคือกันพี่น้อง ลูกไม่มืด
ถามว่าเป็นบ่เป็นลูกแม่น้ำบ่
บ่แม่ฮะบ่มีลูก
แม่เฮาบ่มีลูกว่าซั่น
นะ บ่มีได้ได้ไปทางไอ้มิกเอ้ยตึงโห
แม่มีกล่องน้ำมีไม่ใช่ไม่
เสียงเพิ่นว่าเอาเป็นเห็นได้แซ่บหวานอยู่บ่
วัน
หวานหอมปลาลุงมากินได้ไหม
ไม่อยากกล่อง
ปลาลุงกินบักโม่ได้ปลาลุง
โอ้เสมาเฮ็ด
ฉันนี่ได้น้องเนยน่ะเนาะน้อยๆตะกี้นะขึ้นมาพอใหญ่เลยก็บ่มาเลย
อืม สองสามปีสี่ปีแหละ
ว่าไหนแม่ดูรักทำ
เออ ไม่ไม่นี่น้อยฉันนี่แหละ
อุ้ยเออ เอาจัดการ เอาต้นได้เออมาม โอ้ย เฮ็ดโยกขึ้นเฮ็ดพอดูรู้จักบาทกลับโลดกลับ กลับเข้าไป คือเฮาได้กินแต่เพียงเดี๋ยวมันก็อิ่มแล้ว เอาเพิ่นในหัวไอ้บ่ว่าแล้วเซมาเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งสร้างก่อน ทูน่าจะคล้องแดงจริงคืนอยู่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ย บ่อยากหล่อดอกอันนี้นะ เริ่มปูใหม่พี่น้องแกะงาน หมุดมาแล้วบ่เซมามากินยังแต่ว่าถือกินดีแท้หลุดๆมา
หืม
เซมามาย่างอยู่แถวนี้คือหมุดขึ้นหลุดๆแม่นบ่
ที่มาทำเป็นอย่างไง
นม
มาหอดนะฮะ
แม่นบ่ นมเซมาก็ได้บ่
เป็นไงลงดู
เคาะลงอีกแล้วเห็นได้งานแก่เนี้ย
อืม
บางเนาะ
เพราะมันมันแข็งทั้งหลุมเลยเนาะมันเหม็นมันแข็ง ใส่เก็บ เก็บเพิ่ม สัตว์มันก็เลยสอยไปเลยเด้
อืม
เนาะมันเลยสอยไป มีฝาดสักนิดนึง
<laughs>
เสร็จน้อยก็เสร็จใหญ่
กับเพิ่นบ่ได้จับเสือกเส้นนี้ ถ้าแม่นตึงเสือกเส้นนี้ก็สิมีผู้สิรู้จักอยู่ดอก แกะใหม่พี่น้องหลายหลายแผ่นเติบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแผ่นบ่จักแปดแผ่น
มาหอดที่เลย
เนาะตอนนั้นบ่
บ่แม่นแต่นี้ยังมาหอดที่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแผ่นแม่นก็ลอยซ้อยได้ได้บ่
แล้วก็เลยเจาะแล้ว
เออ
หลายเส้นหลายเลย
เออ
สมองเบอร์ที่เนาะเส้นลมเส้นเทิงเส้นน้อยเส้นใหญ่
เปอร์เซ็นต์ดีน้ำล้างเปอร์เซ็นต์น้อยบ่
เออ
อดีตก่อนเปอร์เซ็นต์ใหญ่ไอ้แหละเราไปยังไงนะ
จัก
แผ่นใหญ่มันก็งามแล้วมันใหญ่ดีเลยแผ่นน้อยนะมันหลายต่อก็ดอกอันนี้คือว่าเปิดลงเปิดลงเออก่อนจะเสียไปแต่แส่กระเบื้องมาแส่แส่ไปยังนำลงมาปูร่องอันนี้นะขีดน้ำล้างมาบ่แล้วเอาตะปูขีดขึ้นมาบ่
อืม
อืมบัดทางสิยาแล้วยาแนว
อืม
ปูแรง
จวดนะน้องขึ้นนะ
สิยาหลอกก็ยาแนวไปเลย
โอ้มาปูอีกเสือซองนี่แห่งคักเนาะ
งามกว่าเก่าอ่ะ
เออใครใครก็เอื้อยอยู่
เจ็บ
คนที่ท้องบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครหน่อย เป็นตาหัวเนาะ เออ
แก้ไข
เอา
วงกบก็ได้แก้ว่า อันกระเบื้องก็ได้แก้อีก ได้แก้
ก็บอกเป็นหยัง
ใครเนี่ย
มันจะงาม
มันบ่แข็งมันบ่เป็นหยังดอก
ไปอยู่ยังเหลนไปโบกกันไว้
อืม อืม
มันก็ธรรมดาแหละการงานมันก็ต้องมีแผน
มาแก้ไว้
พอเลยเนาะมีพิษเลย
ธรรมดาเรื่องธรรมดา เออมันก็มีผิด
พิษบ่แก้มันก็เป็นไปบ่ได้
ก็มีผิดพลาดเป็นธรรมดาแหละเออ
มันมาต่อแก่จนวิ่งน้ำหลัง
<laughs> โอ้ยหัวหน้าผม สิ่งโลด <laughs> เป่า ว่าแล้ว แน่นอนคนนี้ตะกี้พูดแต่กุ้มๆมา
เอ
วู
อกันขี่เลยที่พูดแต่ก็พูดนี้แหละ
้ สิ่งที่พูดแต่กุ้มๆมา
บ่ได้เย่งโชว์อีกแน่เนาะ
เออ
บ่จักตายแหละ
มาแล้วก็กัดงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วแล้วก็
ปิด ข้าวเดียวเห็นเมื่อ
เรียบร้อยอาจารย์ว่า
ลอยแล้ว โอ้ยว่า นี่ก็เต็งเปียกมันไหวจะฉัน
เป็นสื่อ